อะไรก็แล้วแต่นะเขาจะต้องแบบ
อืม
ประลองวิชากันอยู่
ครับ
ให้รู้ว่าใครแข็งกว่าใคร
อืม
นะครับแล้วก็สิ่งพวกนี้เขาก็จะใช้เรื่องของ ที่เป็นสมาบัติเนี่ยสู้กัน ในยุคก่อนเนี่ย พ่อท่านคล้ายเนี่ยมาจากทางใต้เขานิมนต์ขึ้นมาที่วัด
อืม
มาเข้าพิธีพุทธาภิเษกเจอกับหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอก ก็ยังมีรูปอยู่ทุกวันนี้นะครับ
อืม
แล้วพ่อท่านคล้ายเนี่ยชาวบ้านเขาเอาขวดน้ำมา แล้วก็เอาแก้วน้ำให้หลวงพ่อท่านคล้ายบอกว่า เสกน้ำมนต์ให้หน่อย
ครับ
พ่อท่านคล้ายก็
อืม
กลืนน้ำมนต์ไอ้กลืนน้ำแก้วนั้นเข้าไปแล้วก็พ่น พ่วงไปที่ขวด
ครับ
น้ำเต็มขวด
โอ้โห
แล้วก็บอกเอาน้ำมนต์ไป
อ่าอ่า
แล้วก็ ชาวบ้านก็ถามว่า หลวงพ่อทำได้ไหมหลวงพ่อจงทำได้ไหม
อ่าครับครับ
หลวงพ่อบอก ได้เขาบอกเขาก็เอาน้ำอีก